เฮิร์ฟคอดีทุกคุณค่าที่เราจัดรวมไว้ให้คุณ มีส่วนประกอบของถั่งเช่า กระชายขาว ขมิ้นชัน และเห็ดหลินจือ รวมทุกสิ่งไว้ให้แล้ว ซื้อ หนึ่ง กล่อง แถมฟรี หนึ่ง กล่อง พิเศษเพียง หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท
มาต่อกันนะครับกับการถ่ายทอดสดความมันเต็ม max กับ Max มวยไทยนะครับแน่นอนครับมาถึงคู่นี้นี่คือรองคู่เอกของค่ำคืนนี้นะครับมาอยู่กันในพิกัดน้ำหนักนะครับหกสิบสองกิโลกรัมเป็นการปะทะกันระหว่างไทยกับสหรัฐอเมริการับประกันความมันแน่นอนนะครับเริ่มกันนะครับจากผู้มาเยือนครับมุมน้ำเงินคนนี้อายุสิบเก้าปีจากสหรัฐอเมริกานะครับ train อยู่ที่มาร็อกฟอร์สยิม
Introducing a fighter, a fighter in the blue corner representing U S A, training at Marak Fraud Gym. Ladies and gentlemen, please welcome in the blue corner, Jacob Wehrman. เอาละฮะขอเสียงปรบมือดังๆ Ladies and gentlemen, please welcome in the blue corner representing U S A, and please welcome Jacob Wehrman. และนักชกในมุมแดงครับคนนี้มาจากค่ายศักดิ์ธานีเสถียรมวยไทยยิมจากจังหวัดอุบลราชธานีอายุ ยี่สิบหก ปีครับ
And his opponent in the red corner, he's from Ubon Ratchathani, Thailand, twenty-six years of age, training at Saktani Sathian Muay Thai Gym. Ladies and gentlemen, if you are ready, please put your hands together and welcome Phet Narin Sathian Muay Thai. Ladies and gentlemen, in the red corner, representing Thailand, from Ubon Ratchathani, please welcome Phet Narin Sathian Muay Thai.
เอาละครับทั้งคู่ก้าวขึ้นสู่เวทีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเรามาตามกันต่อครับเดินทางมาถึงคู่ที่ห้าคู่รองของ MaxMuayThai ในวันนี้ครับ อาทิตย์ที่หกมีนาคมนะครับ JKN18 สดจากสนามมวย MaxMuayThai ประเทศไทยพัทยาครับทางด้านมุมแดงก็คือเพชรนรินทร์เสถียรมวยไทยครับเพื่อนร่วมค่ายของฟ้าประจักษ์แหละครับ ฟ้าประจักษ์ก็ต้องบอกว่าเป็นดาราจอตู้อยู่ที่แม็กพัทยาแห่งนี้ครับ นี่ก็ต้องบอกว่า คู่บารมีของสนามมวยแห่งนี้เช่นเดียวกันนะครับ ตลอดห้าปีที่ผ่านมาก็ต่อยอยู่ที่ MaxMuayThai พัทยาแห่งนี้ครับเพชรนรินทร์เสถียรมวยไทยครับ วันนี้เจอกับจาคอบ เวเมนนะครับนักมวยไทยชาวอเมริกาครับต้องบอกว่าชาวต่างชาติวันนี้ที่มาขึ้นเวทีนี่มีทั้งอิหร่านมีทั้งสปปลาวนะครับ ประเทศเพื่อนบ้านของเราเลยครับอังกฤษโมร็อกโกครับคู่นี้มาจากอเมริกาครับจาคอบเวเมนครับ
เด็กหนุ่มเนี่ยหน้าตายังดูละอ่อนอยู่เลยครับทางด้านจาคอบ แต่ปัจจุบันในสิบเก้าปีแล้วนะครับส่วนสูงหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตร ถ้าฟอร์มที่ MaxMuayThai เนี่ยสองไฟท์ครับมาชกที่นี่สองครั้งชนะรวดทั้งสองครั้งทั้งชนะบุญนำแล้วก็อาปิงครับ จากบร็อกฟอสครับ แต่ว่าต้องบอกว่าถ้าหากเวทีที่กรุงเทพนี่เคยปะทะกับคัมภีร์เทวดามาแล้วนะครับ ก็พลาดท่าแพ้ให้กับคัมภีร์เทวดาไปครับสำหรับท่านจาคอบเวแมน ไปทางด้านมุมแดงบ้างครับนักชกจากประเทศไทยครับ เพชรนรินทร์เสถียรมวยไทยวันนี้ก็ได้เจ้านารูโตะ เพื่อนร่วมค่ายครับมาถอดมงคลให้กับธนเพชรนรินทร์หรือว่านายนรินทร์ธานีครับไอหมัดปืนใหญ่จากอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีในวัยยี่สิบเจ็ดปีครับ ส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรครับ ล่าสุดก็พลาดท่าแพ้น็อกให้กับจันนานักชกชาวกัมพูชาไว้ก็เป็นลูกศิษย์ของคุณเสถียรสมขาวครับ ค่ายมวยเสถียรมวยไทยหรือว่าค่ายมวยสันติมวยไทยนี่คือที่เดียวกันนะครับ
อ่ะรามคำแหงแปดสิบแปดนะครับ คุณเสถียรกลับมาดูแลค่ายเองอีกครั้งหนึ่งเอาละครับ มาดูนะครับทางด้านของจาคอบ วันนี้ได้ดีเซลเล็กเล็กรุ่งเรืองนะครับ เล็กรุ่งเรืองยนต์แล้วครับ นำทัพมาด้วยตัวเองครับ ต้องบอกว่า รูปร่างโครงสร้างครับเนี่ยครับซ้ายหน้ามาแล้วครับ เจอกับทางด้านของ
<laughs> ดอกนี้ดอกนี้เตะก้นไปเลยครับ คุยกันก่อนก่อนขึ้นเวทีพี่แจ๊ดทางด้านหัวหน้าค่ายอย่างดีเซลเล็กเนี่ยรู้จักสนิทสนมกับฝั่งมุมแดงเป็นอย่างดีนะบอกว่าถ้าผ่านเพชรนรินทร์แล้วนะครับขอเจอไล่ไปให้หมดเลยครับทั้งนารูโตะทั้งฟ้าประจักษ์ครับจะปราบให้หมดเลย
โอ้โหนี่กะจะล้างคอกเลยใช่ไหมอ่ะ
โอ้
เดี๋ยวมาดูครับ เวเมนจาคอบนะครับจาคอบเวเมนครับคนเดียวกันนะครับ เคยขึ้นเวทีปะทะกับ คัมภีร์เทวดามาแล้วนะครับอ่าเดี๋ยวมาดูครับวันนี้มาขึ้นเวทีที่สนามมวยแห่งนี้ครับ แม็กสเตเดียมประเทศไทยพัทยาแล้วครับแข้งซ้ายหน้าครับโอ้โหดูนะครับลีลาลูกล่อลูกชนครับออปชั่นเยอะเหลือเกินครับยืนมวยจดมวยเป็นมวยขวาแต่ว่าแข้งซ้ายหน้าครับ โอ้โหเนี่ยครับ ไม่ธรรมดานะครับและยืนมวยเป็นธรรมชาติด้วยครับ
ต้องบอกว่าต้องชื่นชมเลยครับว่าดิวเซเล็ก ก็สอนมวย ให้กับชาวต่างชาติได้ดีเลยครับ คู่นี้นั้นได้กรรมการชัยนาทฐานวิเศษนะครับเป็นผู้ชี้ขาดกระแทกมาแล้วพยายามจะถีบครับ หยุดไปนานเหมือนกันครับสำหรับทางด้านเพชรนรินทร์แต่ชื่อเสียงเนี่ยบอกว่าการันตีเรื่องความดุดันเรื่องความสนุกสนาน เคยคว้าสถิติคู่มวยที่แตกเยอะที่สุดที่เวที MaxMuayThai มาแล้วพี่แจ๊คกับสี่สิบแปดแผลอ่ะสี่สิบแปดเข็มครับ
อืมนั่นแหละครับ ไม่ใช่เรื่องที่ดีนะครับไม่แตกได้ก็จะเป็นเรื่องที่ดีกว่าครับแม่ยักคิ้วหลิวตาโดนหมัดซ้ายอ่าโดนหมัดซ้ายโดนกับหมัดซ้ายเข้าไปแม่ ไปทำเป็นล้อเล่นครับ ไปทำเป็นล้อเล่นครับทางด้านของเพชรนรินทร์ครับโดนเข้าให้แล้วครับ อ่าเนี่ยครับอ่าโดนแข้งซ้ายอีกครั้งหนึ่ง จับตาดูแข้งซ้ายของทางด้านของ จาคอบเวเมนดีๆครับ โอ้โหดูเหมือนว่าแกจริงจังมากครับอ้าวแข้งขวาหมัดขวาแข้งขวาครับ ค่อยๆจ่ายคืนเลยครับทางด้านของเพชรนรินทร์ครับเพื่อนร่วมค่ายของนารูโตะของฟ้าประจักษ์ ฟ้าประจักษ์ก็ต้องบอกว่าเปิดสนามในการกลับมาครับ
โอ้โหก่อนชกเนี่ยทั้งสองฝั่งเนี่ย มีเปิดสงครามโซเชียลไปแล้วนะครับ ท้าทายกันผ่านสื่อโซเชียลวางขวาครับแล้วเติมด้วยซ้ายเลยครับทางด้านจาคอบ เพชรนรินทร์ตบด้วยหมัดแล้วพยายามจะเล่นฐานล่าง โอ้แกสูงครับทางด้านนี่ครับแม่ตวัดสองชั้นครับทางด้านจาคอบเวแมนไม่ธรรมดาครับเด็กคนนี้ เพชรนรินทร์ไล่เลยครับ เล่นไปที่ฐานล่างอีกครั้ง เจอซ้ายบังได้ ขยับมาอีกครั้งครับทางด้านเพชรนรินทร์ล้วงลำตัวก่อนเลยครับแล้วเอาแล้วโดนบวกครับแม่ลอยหน้าลอยตาไปหน่อยครับทางด้านเจ้าเพชรนรินทร์ครับ หมดยกที่หนึ่งครับพักกันแป๊บเดียวครับ นำท่านผู้ชมกลับเข้าสู่ MaxMuayThai สเตเดียมพัทยาประเทศไทยครับคู่ที่ห้าของรายการครับสนับสนุนโดยเฮิร์บคอดี้ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเพื่อการบำรุงสุขภาพสกัดถั่งเช่าแท้สายพันธุ์ทิเบตผสานสารสกัดสมุนไพรธรรมชาติพร้อมวิตามินอีกหกชนิดสั่งซื้อสินค้าโทรที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ครับ ต้องบอกว่าต่อยมวยเนี่ยไม่ธรรมดาเลยครับ แล้วแตกแล้วด้วยนะครับสำหรับทางด้านเพชรนรินทร์บริเวณหางคิ้วขวาเล็กๆครับเป็นบาดแผลที่ไม่ใหญ่ครับแต่ว่าไม่รู้ว่าจะส่งผลกระทบต่อทัศนวิสัยในการมองเห็นหรือไม่ครับ ไม่ติดเล่นไปหน่อยครับพี่แจ๊คครับ
อ่ะ อ่านั่นแหละครับไปลองของนะครับไฮไลท์ช็อตเด็ดภาพช้าโดนตัดล่างอ่าต้องบอกว่าก้นจำเบ้าเลยครับ แล้วดูนะครับเข่าซ้ายยัดเข้าไปนะครับ อ่า นั่นคือไฮไลท์ช็อตเด็ดภาพช้าผลงานของทั้งคู่ในยกที่ผ่านมาบนเวทีตามต่อครับ ยกที่สองครับคู่ที่ห้าคู่รองของวันนี้แหละครับเพชรนรินทร์ครับทางด้านของจาคอบอุ้ย เนี่ยครับแกไม่แลกไม่ปะทะด้วยครับอาศัยจังหวะฉาบฉวยแล้วครับยับซ้ายแทงซ้ายเลยนะครับ อ่าเอาละครับบนเวทีกรรมการชัยนาทหารวิเศษนะครับ
เตือนแหละครับเพราะว่าถอยเยอะไปนิดแล้วครับเพื่อความสนุกสนาน และเพื่ออรรถรสในการชกอุ้ยต้องบอกว่าเชิงรับก็ได้ครับเชิงรุกก็ดีเหมือนกันครับจาคอบเวแมน เอา เพชรนรินทร์เนี่ยก็เป็นประเภทผู้เสพความเจ็บปวดเลยครับไม่สนนะครับเดินหน้าต่อเล่นไปที่ฐานล่างครับทางด้านจาคอบ ฮุกซ้ายแล้วพยายามจะเล่นฐานล่างมาครับตัดลำตัวจะขอบวกศอกเลยครับ
อืมนั่นแหละครับสัญญาณแห่งความมันตั้งแต่ช่วงท้ายยกปลายยกที่ผ่านมาแล้วครับมาเลยครับ อาดวลชวนแรกแข้งซ้ายครับเตะพับในครับทางด้านของเพชรนรินทร์จาคอบครับวงในเด้งตีด้วยเข่าขวาแล้วพลิกออกมาครับ กรรมการชัยนาทพิเศษแยกครับโอ้โหถึงอาวุธอีกแล้วครับคู่รองของวันนี้ครับ คู่รองของวันนี้ครับถึงอาวุธจริงๆแล้วครับของจริงมาแล้วครับ
โอ้โห ไม่ธรรมดานะครับทางด้านจาคอบ รุกได้รับดีครับอ้าวแต่เพชรนรินทร์เนี่ยประเภทถอยหลังไม่เป็นครับ ถีบดักเอาไว้ครับจาคอบ บวกด้วยหมัดขวาเจอซ้าย ขยับเข้ามากระแทกซ้ายนำครับทางด้านเพชรนรินทร์เล่นฐานล่างเลยครับฮุกซ้ายเติมเข้าไปอีกทีอีกทีแล้วมาอีกแล้วครับเล่นล่างก่อนครับสลับขึ้นบนครับทางด้านเพชรนรินทร์ โอ้กรรมการชัยนาทฐานวิเศษเบรกเกมเตือนครั้งที่สองครับ อืมถอยเยอะไปครับสำหรับทางด้านจาคอบครับ ห่างหายไปนานครับอาจจะไม่ชินอาจจะลืมสไตล์การชกของแม็กมวยไทยครับ อะไรครับจับนายล็อกเอาไว้แล้วเสียหลักล้มลงไปครับทางด้านเพชรนรินทร์
อ่ะนี่เป็นการกลับมาเคลื่อนไหวไฟแรกแล้วครับทางด้านของจาคอบครับ จาคอบเวเมนครับหมัดขวาตามลำตัวเพชรนรินทร์นี่สายบูอยู่แล้วนะครับ สายลุยอยู่แล้วครับ เอาละครับแข้งซ้ายครับเพชรนรินทร์ พยายามจะก้มหลบหลังอุ้ยหมัดขวาหมัดขวาเมื่อสักครู่ครับทำได้ดีครับ วงในคว้าไว้ครับกรรมการสั่งหยุดแล้วแยกออกมาว่ากันต่อครับไม่หนีแล้วครับหลังจากที่โดนเตือนไปสองครั้งครับทางด้านของจาคอบ
มาซ้ายอีกครั้ง จิ้มด้วยหมัดกระแทกกระแทกกระแทกแม่ดูครับแกยาวครับหมัดยับของทางด้านจาคอบเพชรนรินทร์ปักด้วยศอกเข้าไปและขวางหน้ากดเอาไว้เลยครับ อ่า มามากลางเวทีดีกว่าครับ วิอาศัยช่วงชกครับหมัดขวาแล้วเติมด้วยแข้งซ้ายซ้ายอีกทีซ้ายอีกดอกซ้ายอีกดอกครับโอ้ยประเคนเข้าใส่ชุดใหญ่ๆเหมือนกันครับ
จัดไปแล้วครับ แข้งเดียวไม่พอครับแข้งเดียวไม่สะใจครับเนี่ยครับจัดเป็นชุดเลยครับแข้งซ้ายแลกกับหมัดซ้ายครับอ่าตั้งแขนไว้ครับดันแขนไว้ผลักออกไปเนี่ยครับศอกซ้ายมาโอ้โหเนี่ยครับศอกขวามา กลัวที่ไหนครับ จาคอบเนี่ยครับศอกขวาใกล้ๆครับดันเอาไว้อ่าสุดๆครับพักก่อนครับเดี๋ยวกลับมาตามต่อ
ชื่อนั้นยี่ห้อเพชรนรินทร์ครับ ถอยไม่เป็นจริงๆโดยเฉพาะจากสังกัดเสถียรมวยไทยครับลูกศิษย์ของคุณเสถียรสมขาว โอ้เดินเก่งเหลือเกินนะ ส่วนทางด้านจาคอบยังยิ้มได้ครับอารมณ์ดีครับทางด้านนักชกจากสหรัฐอเมริกาครับจาคอบเวแมน บริเวณคิ้วขวาเล็กๆนะครับทางด้านเจ้าเพชรนรินทร์แต่ว่าก็ไม่ได้ส่งผลไม่ได้มีปัญหาอะไรมากนักครับ ดูภาพช้าครับสองนาทีอ่าสามนาทีที่ผ่านมาในยกที่สองครับ แทงแต่ละทีครับ ต้องบอกว่าการยืนมวยการออกอาวุธของนักชกจากสหรัฐแดนอุงแซมรายนี้เนี่ยถือว่าไม่ธรรมดาเลยครับเรียนรู้ศิลปะแม่ไม้มวยไทยแล้วก็นำมาใช้ได้ดีครับแต่วันนี้ครับ กระดูกชิ้นโตเหลือเกินครับเพชรนรินทร์มาสามนาทีสุดท้ายครับ
อ่ะตามต่อครับ อ่าดูจาก รูปร่างหน้าตาไม่น่าดูครับแต่ว่าบนเวทีเนี่ยครับอาวุธมวยไทยดุเหลือเกินครับเนี่ยครับอ่าถอยเป็นวงกลมครับอุ้ยตวัดก้านคอ โอ้โห มาหาดวลชวนแรกเลยครับ อ่าเนี่ยครับของขึ้นเลยครับทางด้านของเพชรนรินทร์อ้าวเตะ เตะหน้าขาครับเตะยกล้อไปเลยเหมือนกันครับเอาละครับความมันความเร้าใจมาเข้มข้นเอาในยกสุดท้ายครับ
มาตบซ้ายอีกครั้งแล้วโดนแข้งของทางด้านจาขอบครับเพชรนรินทร์เก่งกำปั้นแน่นเลยครับบวก บวกเข้าไปครับแหม่หมัดกับเข่าอีกทีเอาโดนฮุกซ้ายเลยครับทางด้านจาขอบ โอ้ยวันนี้มันเดือดเหลือเกินครับอยากกระพริบตาครับท่านผู้ชมครับในช่วงโค้งสุดท้ายมันมันแบบนี้ครับแยกออกมาแยกออกมาเพชรนรินทร์ล้วงต่อแล้วโดนหมัดชุดของทางด้านจาขอบ นะครับตบซ้ายเพชรนรินทร์เดินเบียด ดูครับแม่ โอ้มันเสียวเหลือเกินครับมีโอกาสล่วงมีโอกาสหล่นแล้วศอกขวาอีกครั้งครับจากทางด้านเพชรนรินทร์
ยังไม่มีใครยอมใครเลยครับ ยังไม่มีใครยอมใครครับบนเวทีครับกรรมการชัยนาทหารวิเศษแยกออกมาเดินต่อครับเพชรนรินทร์เนี่ยครับ หมัดขวาใส่เข้าไปครับแข้งซ้ายคืนมาแข้งซ้ายคืนมาเพชรนรินทร์หมัดขวามา โอ้โห แม่เนี่ยครับหายใจทางไหนครับออกอาวุธแบบนี้หายใจทางไหนครับหมัดขวาครับตวัดแล้วก็บวกสวนครับ อ่าดันออกไปครับโอ้ยศอกขวาครับ อ่า โอ้โห อ่ะ จนหยดสุดท้ายเหมือนกันแล้วครับ
ครึ่งทางเท่านั้นครับของยกสุดท้ายจาขอบถีบด้วยซ้าย แต่กันนิ่งเหลือเกินครับทางด้านจาขอบเวแมน ขยับมากระแทกอีกที เพชรนรินทร์พยายามจะเดินหน้าครับ ตบด้วยหมัดฮุกเลยครับโอ้พรวดพลาดเข้ามาครับทางด้านเพชรนรินทร์จิ้มด้วยหมัดขวาอีกครั้งและขวาจาขอบตีแต่ถูกกดคอเอาไว้เลยครับ โอ้ดูครับท่านผู้ชมครับยังเหลือเวลาอีกหนึ่งนาทีเท่านั้นครับ
ยังมีเวลากับทั้งคู่นะครับ อ่าทางด้านของจาขอบครับพยายามจะขยับเดินครับเพชรนรินทร์หมัดขวาครับ ไม่เดินแต่ไม่หนีนะครับปักหลักกลางเวทีครับหมัดหนึ่งสองมา ใส่เข้าไปครับ ใส่เข้าไปครับ อ่า เนี่ยครับแข้งซ้ายแม่ดึงไว้ได้ทันนะครับ อ่าหมัดซ้ายครับ อือ เรียกว่ายังออกอาวุธกันไม่หยุดเลยครับ
เอาพยายามจะเดินบ้างเลยครับทางด้านจาคอบ โยกหาช่อง ยืนคนละกาดครับเพชรนรินทร์ก็เหมือนจะออกมาผ่อนเกมมากขึ้นเลยครับขยับมา โอ้เร่งไปเยอะใช้พละกำลังไปค่อนข้างพอสมควรเลยครับทางด้านนักชกจากอุบลราชธานี สวงลำตัว อ่าวืดไปวาดมาเหมือนกันครับทางด้านเพชรนรินทร์ โอ้วันนี้การจะเข้าทำเล่นงานทางด้านจาขอบนี่ ต้องลงทุนครับเอา ขวามาได้พยายามจะบิดครับทางด้านจาขอบไม่ได้ครับ
อ่ะช่วงท้ายปลายยกครับหมดยกสุดท้ายไม่ว่าผลการชกจะออกมาอย่างไรนะครับ เชื่อว่าเกมการแข่งขันของคู่นี้บนเวทีสามยกที่ผ่านมาครับ ได้ใจแฟนๆแล้วครับได้ใจท่านผู้ชม JKN18 นะครับดูนะครับ ผลงานของทั้งคู่ครับในยกที่ผ่านมาครับไฮไลท์ช็อตเด็ดภาพช้านะครับ ตวัดก้านคอ แข้งนี้ครับ ดีว่าไม่เข้า จุดสำคัญนะครับหมัดหนึ่งสองครับ แลกกันชนิดใครดีใครอยู่เลยครับ ตาต่อตาฟันต่อฟันเลยนะครับศอกขวาปั้งเข้าไปครับ
เหนียวจริงๆครับวันนี้ทางด้านจาคอบเวแมนก็ต้องชื่นชมทั้งคู่เลยครับวันนี้ชกได้สมศักดิ์ศรีสำหรับคู่รองของรายการในวันนี้จากนักมวยไทยเดี๋ยวไปบนเวทีกันก่อนครับ
โอ้โห ดูเดือดจริงๆ คุณผู้ชม และตอนนี้ผลการตัดสินจากคณะกรรมการอยู่ในมือของผมแล้ว Ladies and gentlemen, after three rounds of action, for the winner, Blue Corner, Jacob Weman.
โอ้โห นี่คือรองคู่เอกนะครับ เรียกได้ว่าต่อยกันมันจริงๆนะครับ และแน่นอนครับผมห้ามเปลี่ยนช่องเด็ดขาด เพราะว่าต่อจากนี้จะเป็นคู่เอกของค่ำคืน รับประกันความมันเต็มแม็กซ์กับ MaxMuayThai